ด้านบนครับต้นใหญ่ครับด้านนี้ครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นช่วงเวลานี้เป็นฤดูร้อนแล้วก็มีฝนตกลงมานะครับดังนั้น ในป่าจะมี ของป่าให้เราได้หามารับประทานกันนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาของป่า บนดอยที่สวนคากิของผมนะครับ
เป็นห่วง
นี่ไปครับ เราจะกินตรงไหนครับตรงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
นี่ครับโอเคครับถอนดีครับ วันนี้เรามาหาของป่านะ ที่สวนคากิฟาร์มนะครับ ต้นดอกกระทือญี่ปุ่น จะขึ้นอยู่ริมทางเยอะแยะนะ ใครที่รู้ว่า <laughs> ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะครับผมไม่รู้จักจริงๆแต่ภาษาบ้านผมเรียกว่าอะไรครับอาจารย์
ดอกกระทือครับ
ขอชัดๆครับ
ดอกกระทือครับ
ดอกกระทือครับ ไม่ได้ขี้โม้นะครับทานได้จริงๆนะครับนี่ครับต้นสวยมากเลยต้นนี้ ขออีกครับอาจารย์ ด้านหลังครับด้านหลังครับ ช่วงเวลานี้ที่ประเทศญี่ปุ่นจะมี สมุนไพรป่าผลไม้ป่าออกค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าอยู่ช่วงของฤดูร้อนแล้วก็มีฝนตกนะครับ คนญี่ปุ่นเขาก็นำต้นดอกกระทือญี่ปุ่นไปทำอาหารกินนะครับ ด้านนี้ครับอาจารย์ ด้านหลังครับด้านหลังครับ ด้านหลังครับ ด้านบนครับต้นใหญ่ครับด้านนี้ครับ โอเคครับประมาณนี้น่าจะพอ ทำเมนูสาธิตดอกกระทือญี่ปุ่นแล้วครับโอ้ต้น
ดอกก้านครับ
อันนี้ต้นดอกก้านญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ครับ
ดูชัดๆครับนี่คือต้นดอกกระทือญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ถอนง่ายเพราะว่าเมื่อวานฝนตกลงมานะครับ นี่ครับขอบคุณอาจารย์ออยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ ครับ ในอดีตประเทศญี่ปุ่นเขาก็ใช้ชีวิต อยู่กับป่านะครับหาของป่าสัตว์ป่าผลไม้ป่าอาหารป่านะครับไม่แตกต่างจากประเทศไทยนะครับแต่ปัจจุบันญี่ปุ่นเขาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับเขาก็ไม่กินสัตว์ป่าไม่นิยมกินอาหารป่าหรือว่าของป่านะครับเพราะว่ามีอาหารอย่างอื่นมาทดแทนนั่นเองนะครับทุกคน แต่ประเทศไทยของเรานั้นยังนิยมใช่ไหมครับและผมก็นิยมกินครับเพราะว่ามันอร่อยใช่ไหมครับของป่าหายากแล้วก็อร่อยมากๆนะครับ ก่อนเดินทางกลับโอซาก้าเราจะแวะเล่นน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้นำหน้าไปแล้วก็คืออาจารย์อรุณเซนเซนะครับ ร่างกายต้องการประปะทะน้ำนะร่างกายต้องการปะทะน้ำเป็นอย่างมากนะครับ ด้านหน้าครับอาจารย์อรุณไปแล้วครับ เย็นไหมครับ โอเคครับน้ำใสและเย็นมากนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นโขดหินสวยงามนะครับ ครับนำหน้าไปก่อนเลยครับ
นักเตะเหรียญนักเตะ
ครับผมนี่เป็นการเล่นน้ำที่ญี่ปุ่นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับ
ดีใจมากครับ
ได้มามาเล่นน้ำที่ญี่ปุ่น
ใช่ไหมครับนะ
อากาศดีครับ
ครับอากาศดีน้ำใสไหมครับ
น้ำใสครับ ใสมากๆเลย
ใสมาก โอเคทรงทรงผมใหม่นี่ สมุไรพ่อลูกอ่อนใช่ไหมครับ
ครับซามูไรพูดมาก่อน
ใช่ครับ
เปลี่ยนทรงใหม่ครับ
เป็นทรงใหม่นะครับ
ชีวิตใหม่ ทรงใหม่
ชีวิตใหม่ทรงใหม่นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
สู้ ครับ
อาจารย์อรุณนะครับสมุไรพ่อลูกอ่อนนะครับลูกสามนะครับ โสดอยู่นะครับใครสนใจติดต่อหลังไมค์ได้นะครับ รูปหล่อพ่อไม่รวยนะครับ น้ำใสมากนะครับ แล้วก็เย็นด้วยนะครับวันนี้ เสียดายที่อากาศ ไม่ร้อนนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นสบายนะครับ ตอนนี้ The Rock เซนชิลนะครับ เอาเลยครับอาจารย์ล็อกกระโดดครับหนึ่งสองสาม ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะกระโดดเรามีทีมงานสำรวจครับคืออาจารย์โอไปสำรวจว่ามีโขดหินอะไรหรือเปล่านะครับพร้อมที่จะให้เราโดดหรือเปล่านะครับ การเล่นน้ำคลองในพื้นที่ที่เราไม่คุ้นเคยต้องมีการสำรวจพื้นที่ก่อนที่จะกระโดดนะครับสำหรับน้องๆที่รับชมอยู่ ก็ ต้องระวังด้วยฮะการมาเล่นน้ำคลองเราต้องสำรวจพื้นที่ที่เราจะกระโดดนะครับเผื่อว่ากระโดดไปอาจจะเจอหินหรือว่ามีไม้เสียบไว้อาจจะได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับ ตรงนี้น้ำค่อนข้างจะลึกนะครับ ลึกไหมครับ ลึกไหมครับ สำรวจดูหินหน่อยครับว่ามีหินไหมครับก่อนที่จะกระโดดนะครับสำรวจดูหน่อยนะครับ ครับอาจารย์อรุณครับกระโดดครับ อาจารย์อรุณกระโดดครับขอกระโดดนะครับอาจารย์อรุณสมุไรพ่อลูกอ่อนครับ ไปแล้วครับหนึ่งครับหนึ่งคนไปแล้วครับอาจารย์อรุณเซนเซโดดไปแล้วนะครับ น้ำค่อนข้างจะลึกนะครับดูเหมือนไม่ลึกแต่ว่าลึกมากนะครับตรงโขดหินตรงนี้นะครับ นี่ครับ น้องโบน้ำเย็นไหมครับ น้ำเย็นสบายนะครับ คลองตรงนี้อยู่ตรงทางเข้าตรงตีนเขาที่จะไปสวนคากิของผมนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับตัวเมืองโอซาก้าเราก็แวะเล่นน้ำกันก่อนนะครับ นี่ครับน้ำใสนะครับสวยงามมากนะครับทุกคน น้องโบกระโดดไหม น้องโบไม่กระโดดนะครับวันนี้ไม่ได้เตรียมชุดมานะครับ ครับตอนนี้อาจารย์ล็อกกำลัง จะสำ <laughs> สำรวจพื้นที่ของน้ำนะครับ ค่อยๆลงไปครับ ลองเดินลงไปครับ มีความลึกหรือเปล่าครับ โอเคครับ น้ำใสมากนะครับ เพชรหนองซางสอท่านางนะครับ อาจารย์ล็อกเซนเซนะครับ ไหลลงไปนะครับ ค่อยๆไหลลงไปแล้วนะครับ น้ำเย็นไหมครับ
เย็นครับเย็นมากครับ
น้ำเย็นมากเลยนะครับ โอ้โดดไปแล้วครับ มาซารุนำไปแล้วครับ หลวงพ่อชาวญี่ปุ่นนะครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อไดจูบุเดสกา ครับ หลวงพ่อชาวญี่ปุ่นครับ อาจารย์ออยครับ โดดครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม <laughs> เรียบร้อยครับ ไม่โดดไม่เป็นไรครับ มีคนช่วยผลักนะครับ ครับก็สนุกสนานกันไปในวันหยุดยาวช่วงเทศกาลโอบองของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ยิมของเราหยุดทั้งหมดสี่วันนะครับเราหยุดในช่วงที่ คนอื่นเขาหยุดเสร็จแล้วกลับไปทำงานเราก็หยุดนะครับเพราะว่า ถ้าเราหยุดพร้อมกับคนญี่ปุ่นเนี่ยการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยจะลำบากมากเพราะว่ารถติดคนเยอะนะครับดังนั้นเราจึงเลือกที่จะหยุดหลังจากที่ทุกคนเขา หยุดท่องเที่ยวกันเสร็จแล้วแล้วกลับไปทำงานนะครับเราก็จะหยุดเพื่อที่ไปเที่ยวนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปเจอผู้คนมากมายใช่ไหมครับทุกคน ครับอาจารย์ล็อกจะกระโดดอาจารย์โอเล่ระวังหน่อยระวังหน่อยหลบนะครับอาจารย์ล็อกเซนเซกำลังจะกระโดดนะครับ เรียบร้อยครับหนึ่งทีครับโดดไปแล้วครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ทำให้เรา นึกถึงบรรยากาศเก่าๆในวัยเด็กนะครับใครที่เป็นเด็กบ้านนอก อายุ สามสิบสี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเคยกระโดดน้ำคลองเล่นกันนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับตอนเด็กๆเราจะชอบไปกระโดดน้ำคลองตอนหลังเลิกเรียนใช่ไหมครับทุกคน เป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับสำหรับเด็กๆตามต่างจังหวัดนะครับเด็กต่างจังหวัดเท่านั้นถึงจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดอยู่นี้ใช่ไหมครับทุกคน และทั้งหมดนี้คือความสุขในช่วงวันหยุดยาวของพวกเรานะครับผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ